วันนี้มาจัดส่งงานอุปกรณ์เครื่องบินให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับผม เป็นชุดพร้อมบินเครื่องบินนก นะครับ เป็นว่าวนกอินทรีปีก สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่ได้ในชุดพร้อมบินนะครับ อันแรกก็จะเป็นรีโมท FlySky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ มีอุปกรณ์พวกสายซิมนะครับผม พวกสติกเกอร์ที่อยู่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ เป็นสายใบนะครับ แล้วก็มีสายคล้องคอนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีใบพัดแถมให้หนึ่งใบนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่สามเซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามสิบห้า ซี ตัวนี้ แล้วก็เครื่องชาร์จ ตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จเร็วนะครับผม อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมี พวกสาย ชาร์จไฟบ้านนะครับ แล้วก็สายอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ ใช้กับ การชาร์จแบต ตัวนี้สามารถชาร์จได้กับไฟ สิบแปด โวลต์ กับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผม กับ แบตเตอรี่รถยนต์ได้นะครับ เป็นไฟ ดี ซี ครับ มีลูกเล่นหลากหลายมากครับ เครื่องชาร์จตัวนี้ สุดคุ้มครับ อุปกรณ์ว่าวนกก็จะมีประมาณนี้ครับผม มี speed สี่สิบ แอมป์นะครับ มอเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี สองสองหนึ่งสอง ใบพัด แปด นิ้ว เซอร์โว สอง ตัวเป็นเซอร์โวเฟืองโลหะนะครับ เป็นแท่นว่าวแบบเลี้ยวสองแกนนะครับผม วันนี้ส่งไปให้ลูกค้าที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีเก็บนะครับ ก็จะมีสายรัด ตัวนี้ให้นะครับ เวลาเราเล่นเสร็จแล้ว สามารถพกพาได้สะดวกนะครับ ว่าวนกอินทรีพกพาขึ้นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ คือพูดง่ายๆเดิน เดินไปเล่นตรงไหนก็ได้ครับ ตัวนี้ เล่นง่ายครับ นกอินทรีบินปีก สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ชุดที่สองก็จะเป็นชุด เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผม ที่ส่งให้ลูกค้า แล้วก็แท่นว่าวนกนะครับ ตัวนี้ลูกค้า ที่จะสั่งไปติดตั้งเองนะครับ อุปกรณ์ครบ โลโก้ Nik Rc Thailand นะครับ แล้วก็จะมีพวกสายต่อเซอร์โวชุดล้อ สองชุดนะครับผม จะส่งให้ลูกค้าวันนี้ มาดู เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผม ตัวนี้เป็นปีก แปดสิบ เซนนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นไม้ ที่ฝังกับตัวลำนะครับ สำหรับยึดแท่นมอเตอร์ ตัวนี้ผมก็จะ mark ตำแหน่ง speed และแบตเตอรี่ให้แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฟินหาง แล้วก็จะแถมกาวแท่งนะครับ ตัวนี้หนึ่งแท่ง ไว้ยิงกับไอตัวฟินหาง